สวัสดีครับที่เห็นอยู่นี้คือ vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี นะครับผมฝาหลังสีจะเป็นแบบเขาเรียกว่าสีเหมือนกับเป็นคลื่นทรายนะครับเวลาขยับจะเห็นมันวิ่งไปวิ่งมากล้องหลังสามตัวนะครับกล้องหลักตัวนี้นะครับห้าสิบล้านพิกเซลสเปคอาจจะเหมือนเดิมนะครับจริงๆเขาเปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่นะครับเป็นตัวเป็นเซ็นเซอร์จาก Samsung นะครับ ISOCELL จี เอ็น ไฟว์ นะครับขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นนะครับตัวที่สองเป็นกล้องมุมกว้างแปดล้านพิกเซลถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดเดี๋ยวผมขึ้นเทคแก้ทีหนึ่งแล้วก็ตัวกล้องที่สามเป็นกล้องวัดความลึกนะครับผมส่วนตรงนี้หน้าตาคล้ายแฟลชไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์สำหรับวัดแสงนั่นเองนะครับเพื่อให้ภาพที่ได้สีสันได้เที่ยงตรงนะครับผมจุดเด่นเขาเลยคือตรงนี้นะครับนี่ครับตัวแฟลชไฟแฟลช Aura Light สองจุดศูนย์ นะครับที่มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยจะทำให้ดูนะครับเวลาเปิดแฟลชนะครับนี่นะครับเราสามารถตั้ง auto ก็ได้นะครับหรือเราจะลากเพื่อปรับอุณหภูมิสีก็ได้เดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้นะครับอ่ะปึ๊บนี่นี่นะครับ อ่าแล้วแต่เลยว่าเราต้องการสีสันแบบไหนนะครับปุ่มควบคุมต่างๆอยู่ด้านขวามือตัวเครื่องนะครับอันนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดแล้วก็ตัวปุ่มสำหรับปรับลดเสียงนั่นเองนะครับผมลำโพงลำโพงตัวเดียวอยู่ด้านล่างนะครับพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับช่องใส่ซิมนะครับผมตัวนี้เพิ่ม micro SD ไม่ได้ด้านบนนะครับก็เรียบๆแล้วก็เขียนคำว่า professional portrait เอาไว้นะครับก็เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้นั่นเองนะครับการ portrait สำหรับหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ AMOLED แบบขอบโค้งนะครับขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค นะครับผมจับถนัดสบายมือนะครับขอบไม่ลั่นนะครับด้านประสิทธิภาพตัวนี้ก็ใช้เป็น Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี นะครับผมไม่ร้อนแล้วนะครับแรม สิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็มี Extend เพิ่มในได้อีก แปด กิกะไบต์ พื้นที่เป็น สองห้าหก ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ครับ Android สิบสาม นะครับเรามาดูกล้องกันนะครับกล้องก็สามระยะนะก็มี ศูนย์จุดหก เท่า หนึ่ง เท่านะครับแล้วก็ สอง เท่า ซึ่งตัวนี้ก็ใช้เป็นการ crop sensor เอานั่นเองนะครับผม มีตัว Natural Color มาด้วยนะครับผมแล้วก็กล้องหน้านะครับพิเศษเลยตัวนี้นะครับก็เป็นเซ็นเซอร์ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเซ็นเซอร์ตัว เจ เอ็น วัน นะครับผมกล้องหน้าเขาสามารถถ่ายเป็นมุมกว้างได้ด้วยนะครับจะซูมสองเท่าก็ได้เป็น auto focus ด้วยนะครับผมคุณภาพที่ได้ถือว่าทำมาได้ดีทีเดียวเชียวนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นตัวอย่างภาพให้ดูนะครับผมและตัวนี้จะเห็นที่วงๆเนี่ยครับมันก็คือแฟลชนั่นเองนะครับผมเป็นแฟลชโดยใช้หน้าจอซึ่งแฟลชนี้นะครับเราสามารถปรับแสงได้นะเนี่ย เหมือนกับตัวกล้องหลังเลยครับแล้วก็มีโหมด Portrait มาเหมือนเดิมนะครับสามารถตั้งค่าได้ครบครันหลากหลายตามสไตล์ vivo เลยเรื่อง Portrait กับ vivo เนี่ยหายห่วงนะครับ ให้ดู Portrait กล้องหลังนะครับกล้องหลังใน Portrait เขาจะให้แค่สองระยะนะครับหนึ่งเท่ากับสองเท่าแล้วก็สามารถปรับแต่งได้เหมือนกับกล้องหน้าเลยโหมดวิดีโอนะครับสะใจมากๆกล้องหลังเขามีกันสั่น โอ ไอ เอส ด้วยนะครับตัวกล้องหลังเนี่ยสามารถถ่ายสูงสุด สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส กล้องหน้าก็ สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส เหมือนกันนะครับ คือ สี่ เค ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังแถมกล้องหลังมีกันสั่น โอ ไอ เอส มาช่วยด้วยนะ โหมดเพิ่มเติมครบครันนะครับ มี High Resolution นะครับ ถ่ายภาพแบบเต็มความละเอียด ห้าสิบ ล้าน มี Super Moon ถ่ายดวงจันทร์ให้ด้วยนะครับ มีโหมดสปอร์ตนะครับ การเคลื่อนที่เร็วๆเลยพวกนี้นะครับ มี Astro มาด้วยนะครับสำหรับการถ่ายที่เป็นแบบพวกดวงดาว แล้วก็มีโหมด Food ซึ่งเราก็สามารถปรับแสงแฟลชได้เหมือนกันเลยนะโหมด Food Food เนี่ย ซึ่งแน่นอนครับ สมมุติเราถ่ายในบรรยากาศที่เป็นสีเหลืองๆนะครับ แฟลชสีขาวเนี่ยมันก็จะให้ภาพสีอาหารที่สมจริง แต่ถ้าเราถ่ายเจอร้านที่แบบแสงไฟขาวๆซีดๆนะครับ ถ้าเราใส่เข้าไปออกเหลืองๆนะครับทำให้อาหารดูน่ากินขึ้นด้วย แบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นะ ไม่รู้เหมือนกันถ้าพูดผิดเดี๋ยวก็แก้ให้หน่อยละกันนะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ครับผมสำหรับราคาตัวนี้มี สอง รุ่น สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์กับ ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์ครับผมสำหรับราคาเนี่ยตอนผมอัดคลิปนี่ผมยังไม่ทราบแล้วกันเดี๋ยวผมขึ้นเป็น text บนหน้าจอให้ดูนะครับผมใครสนใจก็กดสั่งซื้อกันได้ที่คำอธิบายคลิปด้านล่างเลยครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ